เพราะเหตุว่าวันที่ ท่านอดีตนายกทักษิณได้สไกป์ก็ดี ได้วิดีโอลิงก์ก็ดีทวิตเตอร์ก็ดีโฟนอินก็ดี แม้ว่าจะทำความผิดในต่างประเทศ การก่อการร้ายไม่ทำความผิดในต่างประเทศก็เป็นความผิดในที่เอาผิดได้และก็ส่วนหนึ่งของการกระทำนั้นเกิดขึ้นในเมืองไทย
ครับ
จอที่ทวิตเตอร์ก็ดีที่โฟนอินก็ดีที่สกายก็ดีการยุยงให้เกิดการ กระทำที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยไม่ได้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญคดีเกิดขึ้นในประเทศไทยครับเมื่อเกิดขึ้นในประเทศไทยสิ่งที่ท่านอัยการ
ครับ
จุลสิงห์วสันตสิงห์ ได้พูดนั้นผมถือว่า เป็นการขาดเหตุผลครับ
อืม
จึงน่าจะ มีอะไรไม่ชอบมาพากลจึงเริ่มดำเนินการตรวจสอบ
มันเพราะว่าหลักฐานไม่พอหรือเปล่าคุณถาวรนะเพราะว่า
เขาบอกว่าหลักฐานไม่พอนี่การฟังพยานหลักฐานซึ่งเกิด เป็นสาเหตุของการดำเนินคดีนี้ตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสาม
ครับ
ที่มีการโอนอินยุยงส่งเสริม สั่งการ ให้มีการเผาบ้านเผาเมืองคดี
ครับ
ให้ เปลี่ยนแปลง บีบบังคับให้รัฐบาลยุบสภาบีบบังคับให้รัฐบาลลาออกคดีโดยใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยเป็นการกระทำที่ต่อเนื่อง อันเป็นจิ๊กซอว์นำไปสู่การ เปลี่ยนแปลงและเป็นการกระทำความผิด
ครับ
การบอกว่าพยานหลักฐานไม่พอฟังไม่สามารถเชื่อมโยงท่านอัยการได้รับฟังช่วงไหน
อืม
ตัดออกช่วงไหน
ครับ
ข้อเท็จจริงมีทั้งหมดทุกครั้งที่มีการโอนอินหรือไม่ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ อัยการควรจะได้เอาคำวินิจฉัยในการสั่งไม่ฟ้องมาตีแผ่เพื่อให้พี่น้องประชาชน จะได้ทราบเป็นการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ที่บอกว่า พยานหลักฐานไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสั่งฟ้องพูดง่ายเกินไป
ครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ในการชี้แจงกรรมาธิการบอกว่านี่เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรนอกเหนืออำนาจของอัยการสูงสุดที่จะพิจารณาถ้าประธานมาถึงว่าประธานกรรมาธิการนะไปตะโกนอยู่ต่างประเทศถ้าคนในประเทศไม่ทำก็คือไม่ทำถ้าทำด้วยกำลังกายกำลังใจตัวเองมองอย่างนั้นนะครับก็คิดว่า ไม่น่าจะใช้กฎหมายไปประหัตประหารใคร บ้านเมืองบอบช้ำมานานเอากฎหมายไปประหัตประหารกฎหมายที่ไปประหัตประหารไม่เป็นที่ยอมรับ ส่วนตัวมีมาตรฐานถ้าผิดจริงก็ไม่เหลืออันนี้พอฟังได้ไหมเหตุผลที่ว่า
อืมเอาอย่างนี้ การที่ผู้ก่อการร้ายสักคนหนึ่ง สั่งการมาให้ ลูกสมุน วางระเบิดเผาบ้านเผาเมือง
ครับ
ผู้ก่อการร้ายคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่เมื่อกระทำความผิดเข้าองค์ประกอบฐานความผิดก่อการร้าย ถามว่ารัฐไทยไม่เอาความผิดกับคนคนนั้นเหรอ
ครับ
หรือไม่เอาความผิดเฉพาะคนที่ชื่อทักษิณเท่านั้น ถ้าเป็นผู้ก่อการร้ายที่เป็นคนอื่น เพียงแต่ ดำเนินการ ในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในการใช้กำลังประทุษร้ายได้เอาใช้อาวุธสงคราม ที่ปรากฏเห็นชัดนี่ ถ้าที่เห็นเนี้ยนะที่ปรากฏอยู่ในจอในการถ่ายทอดสดเป็นระยะระยะ
ครับ
ไม่ว่าจะทีวีสีแดงหรือทีวีอะไรก็แล้วแต่เป็นทีวีสื่อกระแสหลักก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนจะให้คำตอบได้
อืม
ว่านั่นคือเป็นการ ก่อการร้ายตามองค์ประกอบของความผิด นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นคดีนี้จะส่งผลต่อแกนนำนปชอีกยี่สิบสี่คนไหมฮะคุณถาวรฮะ
อัยการได้พิจารณาสั่งฟ้องและก็มีการสืบพยานกับแกนนำนปชไปแล้ว
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเหตุในลักษณะคดี
อืม
นั่นคือเป็น องค์ประกอบของความผิดชุดเดียวกัน แบ่งหน้าที่กันทำจะไม่มีผลต่อการดำเนินคดีกับนปชเลย
ครับ อ๋ออยู่ในศาลแล้วนะคดีนปช
กลับกลายเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้ พี่น้องประชาชนแคลงคลางแคลงใจ
ครับ
ทางฝ่าย อัยการมากขึ้น
อืม
เพราะเป็นความผิดอันเป็นข้อเท็จจริงในลักษณะคดี ที่ตั้งข้อหามาด้วยกัน ยี่สิบสี่คนสั่งฟ้อง อีกคนนึงเสียชีวิตไปคดียุติอีกคนนึงบอกว่าไม่ผิด
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับ ที่มีการจับตามองกันเป็นพิเศษ ขอถือโอกาส กราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนผู้ชมผู้ฟังนะครับว่า วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ท่านอดีตอัยการสูงสุดคือท่านดอกเตอร์คณิต ณ นคร จะมาปาฐกถาเรื่องบทบาทอำนาจของอัยการที่ตึก รัฐสภา
ครับ
บ่ายโมงของวันอาทิตย์นี้ ผมทราบมาว่าท่านไม่พึงพอใจ การปฏิบัติหน้าที่ของท่านอัยการจุลสิงห์อย่างยิ่ง เท่าที่ผมคุยกับคนที่ใกล้ชิดในการเตรียมการมาปาฐกถาพิเศษนะครับ
ครับ ครับ คดีที่คุณทักษิณเกี่ยวข้องเมื่ออัยการสูงสุดไม่ดำเนินคดีแล้วเนี่ยสั่งไม่ฟ้องแล้วเนี่ย มีช่องทางอื่นไหมฮะคุณคุณถาวรนะ หรือว่าจบไปเลย
ช่องทางอื่นก็คือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอำนาจรัฐ
ครับ
จากมือของรัฐบาลนี้ไปสู่รัฐบาลอื่นที่ต้องการรักษาระบบนิติรัฐของประเทศไทยเอาไว้นะฮะ
ครับ
ก็ต้องไปรื้อดูว่าที่อัยการเอาพยานหลักฐานทั้งหมดมาไว้ในสำนวน ท่านอัยการได้เอาหลักฐานทั้งหมดพยานทั้งหมดมา ค้นหาความจริงแล้วหรือยัง
ครับ
หรือหยิบเอามาเฉพาะ ส่วนหนึ่งส่วนใดและบอกว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึง นี่คือสิ่งที่จะต้องตรวจสอบกันอย่าง อย่างอย่างใกล้ชิดและในเชิงลึกครับ
ครับใน
ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้
มันมันมีตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีครับ
มีพยานหลักฐานใหม่สมมุติว่ามีพยานหลักฐานใหม่ที่อัยการไม่ได้เอาเข้าสำนวนมา มีอัยการที่ซื่อสัตย์
อืม
ที่เชื่อถือได้
ครับ
หยิบเรื่องนี้มาบอกว่านี่ได้พยานหลักฐานใหม่ๆมาเอามาเข้ามาในสำนวนแล้วก็พิจารณาดู ทักษิณมีความผิด
ครับ
ก็สามารถหยิบยกขึ้นมาสั่งฟ้องได้ครับ
อืม เอ๊ะเขาบอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีคดีที่เชื่อมโยงแล้วก็มีมีผู้ที่เสียหายไปฟ้องนี่สามารถดำเนินการได้อันนี้อันนี้
อ่าอย่างนี้ครับผมกลัวว่าจะไกลเกินไปอย่างเช่นการกระทำความผิดของทักษิณกับพวกตามที่สำนวนของ
ในในทางกฎหมายเป็นไงฮะ
ดี เอส ไอ ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผลที่เกิดขึ้นเช่นมีความเสียหายในทางด้านทรัพย์สิน ชีวิตร่างกายของคนหลายคนที่ต้องเสียไป ถ้าญาติพี่น้องเขามาฟ้อง ในฐานะเป็นผู้เสียหายทั้งโดยนิตินัยและพฤตินัยนะครับผมผมถ้ามองอย่างกว้างๆมี สามารถที่จะอธิบายได้ว่าไม่เกี่ยวโยงถึง
ครับ
แต่กรณีที่ เมื่อนำคดีขึ้นสู่ศาลแล้วดุลพินิจของศาลอาจจะ ไม่เหมือนที่ใจเราคิดก็ได้นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับนะฮะการดำเนินการกับคุณจุลสิงห์ที่คุณถาวรบอกว่าได้ยื่นต่อกรรมาธิการนี้สามารถดำเนินการได้ไหมเพราะว่าก็ถือเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดในการสั่งหรือไม่สั่งฟ้องไม่ฟ้อง
อ๋ออัยการไม่ใช่รัฐอิสระครับ
ครับ
อัยการผู้พิพากษาหรือปปชไม่ใช่รัฐอิสระ
อืมครับ
เมื่อกระทำความผิด หลักนิติรัฐสามารถเอาคนเหล่านี้เข้าคุกมาดำเนินคดีได้หมดครับ
ครับ แต่กระบวนการก็คือต้องยื่นปปช
ต้องยื่นปปชครับ
ก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ครับ
ครับครับนะก็เห็นภาพนะคุณนั้นสรุปแล้วคุณถาวรมองว่าอาจจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่าไอ้หลักฐาน พอไม่พอใช่ไหมฮะ
ไม่ไว้วางใจครับไม่ไว้วางใจอัยการที่สั่งคดีนี้ครับ
ถ้าเกิดอัยการไปสั่งไม่ฟ้องคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ย มันจะจะ
อย่างนี้ผมมั่นใจว่าคดีที่คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพถูกดำเนินคดีอยู่ณวันนี้นะฮะอัยการไม่กล้าสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องต้องส่งสำนวนไปให้ปปชครับ เพราะเห็นว่า คุณธาริศหรือ ดี เอส ไอ ได้ลัดขั้นตอนของการสอบสวน
ครับ
จริงๆแล้วอำนาจของคุณธาริศที่จะดึงคดีนี้ไว้เพียงสามสิบวันเท่านั้น หลังจากนั้นต้องส่งให้ปปชสอบสวน แต่นี่ปรากฏว่าคุณธาริศดึงสำนวนไว้สอบสวนซะเองเพื่อให้เกิดผลทางด้านการเมือง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ส่งให้อัยการ
ครับ
เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นแล้วกรณีที่คุณธาริศสอบหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์กรณีต่อ สัญญาสัมปทานรถไฟฟ้า ที่บริษัทกรุงเทพธนาคมดำเนินการนะครับ
อืมครับครับ
ปรากฏว่าเมื่ออัยการรับสำนวนไว้พิจารณาปรากฏว่าเมื่อไม่ได้ผ่านปปช อัยการก็ส่งสำนวนนี้ไปให้ปปชพิจารณาสั่งและก็ส่งกลับมาที่อัยการอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือเข้าคือมาตราหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
เอ่อ
ปฏิบัติหน้าที่
นั่นคือการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบอะครับ
ครับ
แต่อำนาจการสืบสวนสอบสวนบุคคลที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ดีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ดี จะต้องให้ปปชเป็นผู้สอบสวนครับ
แต่ว่าฝั่งฝั่งคุณอรรถพลอัยการสูงสุดคนปัจจุบันบอกว่าน่าจะเข้าข่ายวิสามัญฆาตกรรมอะไรเนี่ย
ถ้าอัยการจะสั่งถ้างั้นเราเขียนกฎหมายให้ผ่านปปชทำไม
ครับอืม
เหตุที่ต้องการให้ผ่านปปชเพื่อให้การสืบสวนสอบสวนมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับ
เอาละขอบคุณคุณถาวรครับ
เพราะ เพราะเหตุว่าเขาไม่มั่นใจว่าพนักงานสอบสวน <coughs> ปกตินี้จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพดังนั้น กฎหมายจึงเขียนให้ปปชเป็นผู้มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนครับ
ครับขอบคุณคุณถาวรนะครับวันนี้นะ
ด้วยความยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คุณถาวรเสนเนียมนะรองหัวหน้าประชาธิปัตย์ซึ่งก็เป็นอดีตอัยการเก่านะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะกลับมาเดี๋ยวมาฟังอีกฝากฝั่งหนึ่งแล้วก็นักวิชาการที่ เป็นนักวิชาการด้านนิติศาสตร์ด้วยนะเดี๋ยวกลับมาครับ